สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ปัญญาก็มีงานไต้หวันมาแนะนำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ เรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์แล้วก็มาประกาศกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องปัญญาทานใสด้วยนะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปัญญาได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับปัญญาก็ต้องบอกว่า ตอนนี้บริษัทจัดหางานเขาหยุดช่วงสงกรานต์นะครับ ผู้จัดการอาจจะยังไม่ได้โทรหาใครหลาย ๆ คนยังไงก็อดใจรออีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่ารอให้พ้นหลังสงกรานต์ไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับแรงงานไทยที่กำลังจะเดินทางมาไต้หวันวันที่ 23 เดือนนี้ด้วยนะครับยังไงก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงหน้าร้อน ให้เตรียมปลอกแขน เตรียมถุงมือ แล้วก็เตรียมหมวกไอ้โม่งมาเลยนะครับ เพราะว่ามันร้อนมากจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ไต้หวันก็ยกเลิกการกักตัวแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องแบบว่าของกินในระหว่างกักตัวก็ไม่ต้องเตรียมมาเยอะนะครับ เตรียมพวกน้ำพริกอะไรมาต่างๆ มาได้นะครับ แต่ห้ามมีสินค้าเกี่ยวข้องกับหมูแม้แต่นิดเดียวนะครับ มาเริ่มกันที่โครงการแรกนะครับเพื่อนๆ เป็นโครงการก่อสร้างฟาร์มหมูฟาร์มไก่ ชื่อโครงการจิงหยงนะครับ ตอนนี้รับสมัครช่างเชื่อม 2 คนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครสมัครตำแหน่งนี้นะครับ รับอายุไม่เกิน 45 ปี ส่วนสูง 160ถึง175 เซนติเมตร รับสมัครเพศชายนะครับ แล้วก็รายการหักอื่นๆ ก็ตามกฎหมายแรงงานของไต้หวันกำหนดนะครับ เป็นการเดินทางถูกต้องตามกฎหมาย เป็นบริษัทเดียวกับที่ปัญญาเดินทางมานะครับ ยังไงหากสนใจก็ทัก Facebook มาที่ปัญญาทานใสได้นะครับ อย่าลืมนะครับรับสมัครเพศชาย 2 คน อายุไม่เกิน 45 ปีนะครับ โครงการต่อมานะครับ โครงการก่อสร้างสนามบินกองทัพอากาศนะครับ ตอนนี้เปิดรับสมัครตำแหน่ง ช่างไม้ 30 คน ช่างเหล็ก 30 คนนะครับ รับอายุระหว่าง 20-55 ปี ส่วนสูง 160-175 เซนติเมตรนะครับ ฐานเงินเดือนอยู่ที่ 26,400 ยังไม่รวม OT นะครับ ส่วน OT มีมากหรือมีน้อยปัญญาก็ตอบไม่ได้นะครับ ยังไงก็ให้ถามกับผู้จัดการโดยตรงนะครับ สวัสดิการนะครับ ไม่หักค่าที่พักและค่าอาหารนะครับ แล้วก็รายการหักค่าภาษีต่างๆ ก็ตามกฎหมายแรงงานไต้หวันกำหนดนะครับ เดินทางถูกต้องตามกฎหมายนะครับ วิธีการสมัครงานนะครับ สามารถ ติดต่อมาที่ Facebook ปัญญาทานใสนะครับ เดี๋ยวปัญญาจะประสานจากผู้จัดการให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีเงินทุนน้อยนะครับ สามารถวางเงินเพียงแค่ 5,000 บาทนะครับ ที่เหลือเราไปผ่อนต่อที่ไต้หวันได้นะครับ ปัญญาจะบอกรายละเอียดการสมัครงานดังนี้นะครับ เหนื่อย ในวันที่คุณมาสมัครงานนะครับ ให้คุณเตรียมเงินมา 2,450 บาทนะครับ เพื่อไปตรวจโรค 1,450 และไปทำพาสปอร์ต 1,000 บาทนะครับ ส่วนใครที่มีพาสปอร์ตแล้วก็ไม่ต้องทำตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีการเรียกเก็บ 2,000 บาท แต่ว่าผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ เพื่อตรวจประวัติอาชญากรรมหรือเรียกว่า CID นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก่อนบินนะครับ จะเป็นการวางเงิน 5,000 บาทที่ปัญญาพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เบ็ดเสร็จรวมแล้วนะครับ ไม่เกิน 13,000 นะครับคุณก็เดินทางมาทำงานที่ไต้หวันได้ ที่เหลือคุณก็มาผ่อนเอานะครับที่ไต้หวัน ส่วนการผ่อนเนี้ย ถ้าเพื่อนอยากรู้ตรงนี้ก็สามารถถามกับผู้จัดการได้โดยตรงนะครับ แล้วก็ขอระบายนิดนึง ปัญญาเคยโดนข่มขู่ จากคนคนหนึ่งนะครับเขาเคยอยู่ที่นี่แหละแล้วเขาก็หนีแท็กออกไปแล้วนะครับเขาไม่รู้หมั่นไส้อะไรปัญญานะครับก็เข้ามาว่าปัญญาหลายครั้งเวลาปัญญาลงคลิปแนะนำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คนคนนี้ไม่ได้เดินทางกับบริษัทที่ปัญญาแนะนำมานะครับเขาเดินทางกับบริษัทอื่น จะบอกว่าคนที่เดินทางกับบริษัทที่ปัญญาแนะนำอ่ะยังไม่เคยมีใครมาว่าอะไรปัญญาเลยนะคนที่มาว่าและคนที่มาข่มขู่อ่ะส่วนมากมาจากบริษัทอื่นอันนี้คือไม่โทษบริษัทอะไรนะมันอยู่ที่ตัวบุคคลไม่รู้ว่าเขาหมั่นไส้อะไรปัญญาส่วนตัวหรือเปล่า เขาคิดว่าปัญญาจำเขาไม่ได้เขาพูดประมาณว่าปัญญาไม่รู้จักเขาหรอกแต่เขารู้ว่าปัญญาอยู่ห้อง7จะบอกว่าฉันย้ายออกจากห้อง7มานานมากละฉันไปอยู่ตึกใหม่จ้ะ ห้องเบอร์4จ้ะรู้ไว้ซะด้วย ถ้าคุณดูคลิปนี้นะเพราะว่าฉันจำได้ว่าคุณมากับบริษัทบริษัทหนึ่ง ฉันจำคุณได้ไม่ใช่ฉันจำคุณไม่ได้หรอกแต่ว่าฉันยังไม่ได้เอาเรื่องอะไรคุณนะ ถ้าเกิดคุณยังไม่หยุดอ่ะยังมารังควานฉันอีกอ่ะฉันจะแจ้งความนะครับคือตอนนี้เห็นคุณหยุดไปแล้วแล้วก็ทางล่ามก็บอกว่า ถ้าเขายังไม่มารังควานอะไรอ่ะก็ให้โอกาสเขาสักครั้งหนึ่งฉันก็ให้โอกาสละถ้าเกิดคุณมารังควานฉันเมื่อไหร่อ่ะฉันจะแจ้งความทันทีในเรื่องที่คุณขู่อันนี้ฉันอ่ะ โอเคยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับปัญญาด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับปัญญาด้วยนะครับ